ก็สิเบิดหัวแล้วล่ะ หกสิบกว่าแล้วจั่งซี้ล่ะ แม่นผู้ใดมาอีกเนาะวันนี้เนาะ มาถึงแค่ว่านั่น Hello my friend thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you โอ้ยเพิ่นชื่อว่าอิหยังเนาะไปแปล Google ให้ข้อยแหน่อั่นคุณสิงห์เพิ่นชื่อว่าอิหยังข้อยสิได้อันนั้น อัน นี่ข้อยอ่านออกเป็นบางตัวบางตัวข้อยก็อ่านบ่ออกอันคำว่า host นี่ข้อยก็อ่านออกอันดาวน์โหลดข้อยก็อ่านออก happy ข้อยก็อ่านออก ทิดเดย์ ข้อยอ่านออกเป็นบางตัวเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนไปแปล Google จะเข้ากันเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ข้อยละวินหัวมองเลยพี่น้องไปเบิ่งไอ้ที่เขียนปานใดล่ะสิได้หนีจากเราไปแปล Google เราสิว่าอิหยังตัวหยังแน่น้อ E O N Y โอ้คนนั้นลีโอนี่โอ้ลีโอนี่ Hello ลีโอนี่ thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you ไปเปิดไฟก็ย้านร้อนเดี๋ยวไปเปิดไฟกันเด้อมืดอื้อคือเลยพี่น้องเอ้ยมืดอื้อคือไปเปิดไฟจะเข้าโอ้ยเปิดไฟอ้าวเปิดไฟแล้ววันนี้เปิดไฟแล้ว อันเมื่อกี้คือเว้า come to Thailand อยู่พะนะ <laughs> เว้าได้เป็นบางคำบางคำก็บ่ได้เดะล่ะ <laughs> เว้าได้เป็นบางคำบางคำก็บ่ได้ <laughs> คุณลีโอนี่ขอบคุณหลายๆเด้อคุณลีโอนี่ลีโอนี่ <laughs> เว้าได้เป็นบางคำบางคำก็เว้าบ่ได้เว้าได้ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house โรงเรียนจั่งซี้เว้าได้อยู่ <laughs> จั่งซี้เว้าได้เขียนได้อยู่เว้าได้เป็นบางคำพี่น้อง บ่ายโมงแล้วขอทำงานก่อนเด้อค่ะเอาตามสบายเด้อเอาตามสบายขอบคุณหลายๆเด้อเอาตามสบายเพราะว่าบ้านนี้ป้าเดือนขึ้นบ่โดนดอกขึ้นยี่สิบนาทีป้าเดือนก็ลงแล้วล่ะเพราะว่าบ้านนี้ป้าเดือนเปิดสร้างรายได้แล้วป้าเดือนได้เงินจากกัน พี ยู สองเที่ยสามเที่ยสิมานี่แล้วอันนี้ขึ้นเอาทรัพย์เอาเหรียญซื่อๆดอกก็ขอบคุณหลายๆเด้อมาให้กำลังแรงใจอีกสองนาทีป้าเดือนก็ลงดอกเพราะว่าป้าเดือนขึ้นบ่โดนเอาแค่ยี่สิบนาทีก็ลงดอกขึ้นบ่โดนบ้านนี่ขึ้นบ่โดนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อผู้ใดมาก็ได้กดไลค์รัวๆนะ <laughs> เมื่อกี้เว้าภาษาฝรั่ง เว้าภาษาฝรั่งได้เป็นบางคำบางคำเว้าบ่ได้ อ่านก็คือกันอ่านได้เป็นบางคำบางคำก็อ่านบ่ได้พี่น้อง บ่แม่นว่าได้เบิดซุตัวเดะอ่านบ่ได้ก็มี บางคำเขียนได้ซื่ออ่านบ่ได้ก็มีเขียนได้อ่านบ่ออกบางคำ เพราะว่า อั่น ตอนนั้นไปจ้างครูมาสอนเจ้าของอยู่ สอนเจ้าของอยู่ อั่น สองภาษาภาษากวางตุ้งภาษาจีนกลาง กับภาษาอังกฤษนี่ล่ะเพราะว่าป้าเดือนก็จบ ป.เจ็ดอยู่เนาะ ก็เลย อั่น อั่นจ้างครูมาสอนให้เจ้าของเพิ่มเติมพอได้รู้จักภาษาอังกฤษขึ้นจักหน่อยซั้นเดะ ก็เลยได้จักหน่อยพองูๆปลาๆแหน่อยู่ดอก ได้แหน่เล็กๆน้อยๆ อั่นคือเขาบอกว่า อั่น ได้ อั่น น้อยน้อยได้ little bit น้อยน้อย I am not good at English Can you speak little bit น้อยเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจขอบคุณบ่าวสิงห์ขอบคุณคุณลี อั่น โอ ขอบคุณหลายหลายเด้อคุณลีโอนี่ ขอบคุณคุณนั่นวิวิจากรเด้อคุณวิจากรแสนสิริเออเพิ่นเคยมาแต่โดนโดนพู้นต่อข้อยก็ลืมเจ้าเนาะ หัวแต่คิดออกว่าวิจากรแสนสิริเพิ่นมาหาโดนแล้วเจ้าบ่ได้มาหาข้อยจักเที่ย อยู่ดีสำบายอยู่ติ